ค่ะ
โอเคครับ ในฐานะที่จะไปประกวด Miss Universe อะครับ จะต้องเป็น spokesperson การพูดไม่ชัดของเฌอเอมนะครับ จะเป็นอุปสรรคในการประกวด Miss Universe บนเวทีแม่ไหมครับ
เอ็มคิดว่าหนึ่งนะคะว่าตามความเป็นจริงเรามีเวลาค่ะหลังจากที่เราเป็น Miss Universe Thailand กับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความพยายามแก้ไขจุดบกพร่องของเอมเพื่อที่เอมจะก้าวข้ามไปเป็นสิ่งที่เอมอยากเป็น แต่เอมไม่อยากให้จุดเนี้ยทำให้คนอื่นที่มีความบกพร่องหรือความพิการแต่กำเนิด รู้สึกว่ามันผิด like is it bad to born unlucky? I think it's not. เพราะฉะนั้นเอมแก้ไขให้ดีที่สุดในบริบทของเอมค่ะ แต่เอมไม่อยากทำให้ใครรู้สึกด้อย
ขอบคุณค่ะ พี่ณค่ะ เชิญค่ะ
และ
พอบอกว่ามีเวลาเยอะถามกันใหญ่เลยนะคะเอาละค่ะพี่ณเชิญค่ะ
โอเคหนูเป็นคนแรกที่พี่ถาม
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ภาษาที่หนูอยากจะพูดกับพี่คือภาษาอะไรคะ
ภาษาไทยค่ะ นั่นเพราะว่าเราเป็นคนไทย และอันนี้เอ็มเคยให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเราไม่ได้พูดอังกฤษได้ทุกคนถูกไหมคะ เมื่อเราเป็น Miss Universe Thailand แน่นอนเราต้องพูดภาษาไทย เพราะเราอยากให้คนที่ได้ยินเราเข้าใจและรับรู้ในครั้งแรกที่ได้ฟัง หากว่าคำพูดของเอมเปลี่ยนชีวิตเขา ให้กำลังใจเขา มันไม่ควรเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ